สวัสดีค่ะนีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อดวงการเงินของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษไม่ใช่สิราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ต้องบอกกันว่าทำนายแบบภาพองค์รวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นแบบ pick a card ให้เล่นกันนะ จะได้แบบไม่เครียดเนาะ เพราะตอนนี้คือเป็นเวลา5ทุ่มแล้ว คือนีน่าก็ไม่อยากจะให้ใครเครียดแล้วด้วยนะคะเรามาดูกันนะคะ กองที่1นะคะ เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดง แซ่บแต่อร่อยแต่เผ็ดจี๊ดเลยแหละนะคะ กองที่2นะคะ แครอทนะ ไม่ต้องดูทางความหมายก็ได้นะ เอาที่เราชอบนะ แครอทนะคะ กองที่3นะคะ เป็นดอกไม้สีชมพู กองที่4นะคะ เป็นดอกไม้สีฟ้านะคะ ใครชอบกองไหนนะคะ ชอบผักหรือชอบดอกไม้นะคะ ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะ เรามาดูคำตอบกองที่1กัน กองที่1นะคะ เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงนะคะ บอกว่ายังไง ให้คำแนะนำนะคะ บอกว่าความมีชีวิตชีวาของคุณนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำบอกว่าสถานการณ์ยังคงแปรปรวนนะคะ ไม่แน่นอน คุณไม่สามารถที่จะควบคุมใครหรืออะไรให้มันเป็นดั่งใจได้ แม้ว่าชีวิตนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอ เราไม่สามารถควบคุมคนและก็เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ทั้งหมดนะคะ แต่คุณสามารถควบคุมตนเองให้รับมือกับสิ่งที่เข้ามาได้ จงตัดสินใจอย่างชาญฉลาดของคุณนะคะ เรามาดูนะคะว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไง ดวงการเงินนะคะ จะเป็นยังไงขอดูก่อนนะ เอาใบแรกก่อน อันนี้คือ9ถ้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย 9ถ้วยเนี่ย 5ดาบ 1ไม้เท้า 7เหรียญนะคะ แล้วก็สเตรงนะคะ เหนื่อยหน่อยนะเดือนนี้ แต่คุณจะได้ความคุ้มค่าในชีวิตมากๆ แม้ว่าคุณจะเคยผิดพลาดอะไรมาก็ตาม ในทางด้านการเงินอาจจะเคยแบบ เฮ้ย เคยไปลงทุนแล้ว แล้วก็แบบ เสียตลอดเลย ขาดทุนตลอดเลย มีแต่แบบควักเนื้อตัวเองนี่แหละออกตลอดเวลานะคะ ไม่เคยได้กำไรเลยที่ผ่านมา แต่ว่าในเดือนนี้นะ ถามว่ามันยังคงเป็นเหมือนเดิมไหม มันก็ยังมีความเหนื่อยอยู่บ้างแหละ แต่มันจะคุ้มค่ามาก เพราะว่าสิ่งที่คุณลงแรงลงกายลงใจทำลงไปอ่ะ คุณจะได้รับความสุขตอบแทนกลับคืนมา แล้วก็ยังได้ในรูปแบบของคำว่าการเงินของคุณด้วยเช่นกัน รายได้อาจจะดูน้อย นะคะในช่วงนี้รายได้ดูน้อยแต่คุณก็ยังมีหลากหลายช่องทางอยู่เพราะนี่นอกจากว่าคุณไม่น่าจะทำแค่ช่องทางเดียวหรอก คุณไม่น่าจะมีรายได้แค่หนึ่งช่องทางแต่คุณมีมากกว่านั้นนะคะสิ่งที่คุณเอาไปลงทุนนะคะเงินสักก้อนหนึ่งที่คุณมีคุณเอาไปลงทุนต่อยอดลงทุนกองที่1ลงทุนกอง2กอง3กอง4ของคุณนี่แหละนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างที่คุณลงทุนอยู่แต่ละกองของคุณน่ะมันจะผลิดอกของคุณให้กับคุณทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเก็บเกี่ยวของคุณช่วงนี้เป็นช่วงที่ของคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบค่อยๆเฝ้ามองค่อยๆดูความเติบโตของมัน ค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตแล้วคุณก็จะได้แบบเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณในเดือนนี้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงอย่างที่บอกก็คือมันได้น้อยแต่มันจะมาแบบต่อเนื่องมันจะมาต่อเนื่องมันไม่ได้มาแบบขาด คืออย่างเช่นสมมติว่า ช่วงต้นเดือนอาจจะแบบไม่ค่อยมีรายได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมาแต่มันได้มานิดเดียวได้มาไม่เยอะสมมติว่าเคยได้แบบวันละพัน อ่ะวันนี้เราไม่ได้ถึงพันแต่เราอาจจะมาแล้วสักประมาณสัก300 400แต่มันยังมา ทุกวันทุกวันทุกวันแต่มันมาน้อยแค่นั้นเองอันนี้คือหมายถึงการเงินของคุณนะ มีเก็บไหมในสิ้นเดือนมีเก็บไหม โอ้ยังมีเก็บอยู่แต่อาจจะน้อยมากนะคะอาจจะแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็รายจ่ายจะเยอะไปไหมในเดือนนี้ขอดูซิ9เหรียญเยอะ9เหรียญถือว่ารายจ่ายเยอะนะรายจ่ายเยอะคือรายได้มันน้อยแต่รายจ่ายมันเยอะนะคะแล้วก็ ในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายของคุณแบบฟิกๆเลยเนี่ยคือจะมีครอบคลุมไหม มีครอบคลุมอยู่ นะคะมีจ่ายครอบคลุมอยู่นั่นอาจจะหมายความว่าคุณน่ะวางแผนทางการเงินดีนะคะแล้วก็ใช้เงินอย่างระมัดระวังนะคะ นะคะมีในเรื่องของการเสี่ยงดวงไหมนะคะในเดือนนี้โอ้สามารถเสี่ยงดวงได้นะคะมีโชคลาภเข้ามาอยู่นะคะอันนี้คือกองที่1นะคือน่ามองว่ากองที่1จริงๆนะอุดมสมบูรณ์นะถึงแม้ว่าจะมีรายได้น้อยก็ตามมันจะแบบมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาแบบทีละย่อมย่อมย่อมแต่มันก็มาอยู่เรื่อยๆนะคะอ่ะมีความสุขอยู่แหละนะคะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบติดลบไม่ถึงขั้นติดลบอย่างแน่นอน กองที่2นะคะแครอทนะคะบอกว่าความชัดเจนที่คุณจะได้พบนะคะความชัดเจนที่คุณจะได้รับในเดือนนี้ คุณสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินคุณจะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ที่ยาวนานหรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะได้พบเจอคนที่แบบมาเป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณนะคะเป็นคนที่แบบมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันสร้างสรรค์ซึ่งกันและกันให้มันดีขึ้นแต่ถ้าคุณคิดหวังที่จะพึ่งเขาคนเดียวหวังแค่เขาฝ่ายเดียวนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะระวังว่ามันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ จงเชื่อใจในกันและกันนะคะ คือบางคนอาจจะแบบว่า ไปเจอกัลยาณมิตรเจอเพื่อนคนนี้นะคะเข้ามาในชีวิตนะคะก็อาจจะแบบ แต่เราไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคือแบบจะหวังรอพึ่งเพื่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมต้องแบบค่อยๆไปคือไปด้วยกันนั่นแหละเนาะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวนะ การเงินนะคะการเงินของกองที่2จะเป็นยังไง8ดาบมันมีเรื่องให้อึดอัดใจอยู่แหละนะคะ2ดาบเอ้ย2เหรียญขออภัย2เหรียญนะคะ5ไม้เท้านะคะ10ไม้เท้า3ไม้เท้าเงินที่รอคอยอยู่นะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนไหมมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะใครที่รอเงินจากลูกหนี้หรือเป็น เจ้าหนี้อยู่ก็ได้เนาะเป็นเจ้าหนี้แล้วรอเงินจากลูกหนี้ก็มีเกณฑ์ได้นะคะแล้วก็รายได้เข้ามาในเดือนนี้คือน่ามองว่ามันไม่ได้มาเยอะมาก แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดไม่ได้เยอะแต่เข้ามาเรื่อยๆและก็ที่สำคัญบางคนอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้อึดอัดใจอยู่ในเรื่องของการเงินเช่นแบบมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายค้างคาอยู่ในตอนนี้หรือว่าให้ระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญากู้ค้ำ เซ็นกู้เซ็นค้ำการกู้ยืมพวกนี้ค่ะให้ระวังด้วยเพราะว่าเตือนขึ้นมาแล้วก็ ระวังจะเป็นหนี้โดยที่เราไม่ได้ก่อหนี้ขึ้นเองเป็นหนี้จากคนภายนอกเอาหนี้มาให้เช่นเราไปเซ็นกู้เซ็นค้ำให้กับคนอื่นแล้วเขาก็สร้างหนี้ให้กับคุณหนีหนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะถามถึงคนจะแบบมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณไหมในเดือนนี้ ไม่มีเหมือนต้องพึ่งพาตัวเองทุกอย่างเลยนะคะรายได้มันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายแล้วก็ใช้เงินให้มันประหยัดรัดกุมนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนไหมก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนอยู่นะหรือว่าเงินที่คุณรอคอยมานานแล้วสักก้อนหนึ่งที่แบบจำนวนเยอะๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยเช่นกันในเดือนนี้แล้วก็ใครที่คิดจะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจในเดือนนี้นะคะเพื่อให้มันแบบ มีรายได้มากขึ้นหลายๆช่องทางก็สามารถที่จะลงทุนได้ในเดือนนี้นะคะประสบความสำเร็จหรือใครที่มีโครงการระยะยาวแล้วก็วางแผนว่าจะทำก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำนะคะ ถือว่าดีไหม ก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าแบบเป็นโครงการระยะยาวลงทุนได้แต่อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของแบบการทะเลาะวิวาทกับคนใน เขาเรียกว่านะในหุ้นส่วนของตัวเองอะไรประมาณนี้หรือคนที่เราแบบไปดีลด้วยอย่างเงี้ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบไม่ค่อยเข้าใจกันคือต้องระวังหน่อยนะคะ รายได้กับรายจ่ายช่วงสิ้นเดือนเนี่ย รายจ่ายของคุณเนี่ยจะสามารถจ่ายครอบคลุมไหมนะคะในช่วงสิ้นเดือนมีจ่ายครอบคลุมอยู่นะคะในตอนสิ้นเดือนนะมีโชคจากการเสี่ยงดวงไหมไม่ เดี๋ยวนะ มีนะ แต่แบบอาจจะไม่ได้เยอะมาก <laughs> ไม่ได้เยอะมากนะคะมาดูต่อนะคะในกองที่3นะคะ กองที่ 3 ดอกไม้นะคะ บอกว่าการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ พูดถึงเรื่องราวของคำว่าในอดีตที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่คุณเจอมันเป็นผลมาจากคำว่ากรรมเก่าในอดีตชาติของคุณนะคะ ค้นหาสาเหตุของปัญหาเดิมๆนะคะ ว่าเพื่อสะสางสิ่งที่มันเคยค้างคาในใจของคุณ เรียนรู้ที่จะ แก้ไขแล้วก็หาวิธีการใหม่รับมือกับปัญหาเดิม ออกจากวงจรเดิมๆนะคะ จงกล้าทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจาก พัฒนาการนะคะ แล้วคุณจะมีทางเลือกมากขึ้น มองหาโอกาส แล้วก็มองให้มันเป็นบทเรียนนะคะ แล้วคุณจะได้รับทักษะใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตของคุณในอนาคตนะคะ อันนี้คือคำแนะนำของกองที่ 3 เรามาดูกันนะว่ากองที่ 3 นะคะ การเงินของคุณจะเป็นยังไง ใบแรกนะคะคือ 2 ถ้วย 2 ไม้เท้านะคะ 8 เหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ ดวงการเงินของคุณนะ คุณน่าจะมีรายได้มากกว่า 2 ช่องทาง เขาเรียกว่า ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่นี่คือวนกลับมาหมดเลย ได้ลูกค้าเก่าได้ลูกค้าใหม่ แล้วก็ใครที่กำลังมีโครงการวางแผนระยะยาวนะคะ ในเดือนนี้ในเรื่องของการลงทุนนะคะ อยากจะต่อยอดนะคะ ขอดูหน่อย อยากจะต่อยอด มีเกณฑ์ต่อยอดไหม มีเกณฑ์ได้ต่อยอดนะคะ แต่มันจะค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ มันไม่ได้ไปแบบทีเดียวแล้วแบบฟึบสูงขึ้นเลยนะ มันจะค่อยๆแบบเนิบๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นนะ อันนี้คือหมายถึงเงินที่คุณลงทุน แล้วก็ใครที่แบบ ลงทุน ขยัน เอาง่ายๆคำว่าขยัน ขยันมากก็ได้มาก ขยันน้อยก็ได้น้อย ลงทุน 10 ได้ 10 ลงทุน 100 ได้ 100 ลงทุนหลักพันก็ได้หลักพัน แล้วก็คุณจะขยันมากในเดือนนี้ คุณไม่อดตายอย่างแน่นอนในเดือนนี้บอกเลยนะคะ แล้วก็มีเก็บไหมในเดือนนี้ มีเงินเก็บนะคะในเดือนนี้นะคะอาจจะแบบ เยอะไหม คือน่ามองว่าเยอะนะ คิงถือถ้วยขึ้นมา คือคุณจะมีเงินเก็บเยอะ แต่ว่า ให้ระวังอีกนิดนึงก็คือ ในเรื่องของรายจ่าย เช่นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม ที่คุณแบบต้องจ่ายทุกๆเดือนอะในเดือนนี้มันอาจจะไม่ค่อยพอ ถึงคุณจะมีเก็บก็จริงนะ แต่คุณอาจจะแบบเขาเรียกว่านะเหมือนมันขาดไปอะ ขาดไปสักประมาณ 4-5 พันอย่างเงี้ย สมมติว่าแบบคุณมีรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายเดือนละ 2,000 เอ้ยเดือนละ 20,000 มันจะหายไปประมาณสัก 5,000 เหมือนคุณต้องแบบหาละต้องหาแบบขยันหาหาหา แต่สุดท้ายคุณก็จะมีคนมาช่วยคุณ ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัว เช่น พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคู่ชีวิตหรือคนรักของคุณนั่นเอง ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะ ในเดือนนี้ยังไม่ควรเสี่ยงดวงนะคะงดการเสี่ยงดวงไปก่อนนะ โอเค อันนี้คือกองที่ 3 นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในกองที่ 4 นะคะ กองที่4บอกว่ายังไงบ้างนะคะ ใบนี้นะคะ ดอกไม้สีม่วงนะคะ บอกว่าความสำเร็จของคุณที่คุณจะได้รับนะคะ เหมือนคุณได้เกิดใหม่นะคะ ให้คำแนะนำว่าอย่ายึดติดกับอดีตที่ผ่านมา แต่เราแก้ไขปัจจุบันได้ คุณอาจจะต้องละทิ้งตัวตนเก่าที่คุณเคยเป็น อย่าหมกมุ่นยึดติดหรือเครียดหรือหดหู่ใจหรือทุกข์ใจ นะคะ ควรมีสติ คุณถึงจะผ่านบททดสอบไปได้นั่นเองนะคะ นี่คือกองที่4นะคะเรามาดูกัน ดวงการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะคะ 5 ไม้เท้านะคะ คิงถือดาบ ไพ่เดสนะคะ การเงินจะดูวุ่นวายในเดือนนี้นะคะ ราชินีถือถ้วย แล้วก็คิงถือถ้วย การเงินวุ่นวายก็จริงนะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ support ใช่ไหม มีคนช่วยเหลือ support ใช่ไหม ดูเหมือนคุณต้องช่วยตัวเอง เพราะคน support จะไม่ค่อยมี เหมือนต้องผลักดันต้องช่วยตัวเองตลอดเลย แล้วก็รายได้ของคุณเดือนนี้จะค่อนข้างเยอะนะ เยอะมาก เยอะจริงๆ คือบางคนจะแบบว่า รายได้เนี่ยคือแบบ 100% คุณตั้งเป้าเอาไว้ว่าเดือนนี้ขอให้ได้แบบ 100% เลย ขอให้ได้แบบเก็บ 100% เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเก็บแบบเต็ม 100% หรือบางทีอาจจะบอกว่า ขอให้แบบมีรายได้แค่วันละพัน วันละพัน วันละพัน มันก็จะมาแบบวันละพัน วันละพัน วันละพัน ซึ่งรายได้มันไม่ตกเลย แต่ว่า รายได้ที่มันจะมาได้แบบเนี้ย มันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ คือคุณต้องแบบสู้ สู้แบบไม่ถอย คุณถึงจะได้ แต่ถ้าใบที่คุณแบบหดหูใจไม่สบายใจ ห่อเหี่ยวใจ หรือแบบ ถอยละ แบบไม่สู้ละ อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงก็เป็น ไม่ได้ก็ไม่เอา เหมือนคุณแบบอยู่ในจุดที่หดหูใจ นั่นแหละ มันจะบอกว่า ไม่พอใช้ ไม่พอใช้ เพราะอย่างที่น่าบอกแต่แรกว่า ไม่มีใครช่วยคุณได้ในเดือนนี้ คุณต้องช่วยตัวเอง แต่การที่คุณช่วยตัวเองได้น่ะ มันทำให้คุณน่ะไปถึงฝั่ง ทำให้คุณน่ะมีเงินเยอะมากขึ้น และคุณมีเงินเก็บมากขึ้นในเดือนนี้ มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก บางคนอาจจะแบบว่า อุ๊ย แค่แบบ มีให้เก็บวันละ 400-500 ก็ดีใจแล้วค่ะ หรือว่าแบบเดือนนี้มีให้เก็บสัก 5,000 ก็ยังดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นเรื่องดี บางคนอาจจะบอกว่า บางคนอาจจะแบบเป็นนักธุรกิจใหญ่ อาจจะแบบหลัก ล้าน หลัก10ล้าน อาจจะมีเก็บมากกว่าแบบ เขาเรียกว่าแบบ มาก เขาเรียกว่านะ วัน เขาเรียกว่านะ เดือนละ ถ้าคนที่แบบมีรายได้แบบเดือนละ10ล้านเนี่ย เขาอาจจะบอกว่า โอ้ ฉันมีเก็บเดือนละล้าน อันนี้ถือว่าดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ คือน่ามองว่าในเดือนนี้ยังไงคุณก็แบบ เขาเรียกว่านะมีเก็บแล้วก็มีเงินเยอะมีเงินเข้าเยอะแต่ต้องช่วยตัวเอง ผ่านไปได้ด้วยตัวเองนะคะสู้ด้วยตัวเองอย่างเดียวนะคะอย่าท้อใจนะคะ แล้วก็อย่าถอย ห้ามถอยเด็ดขาดนะคะมีดวงจากการเสี่ยงดวงไหมมีดวงจากการเสี่ยงดวงมีเขาเรียกว่านะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไหมเดี๋ยวนะ มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ มีนะคะ อ่ะขอดูอีกหน่อยซิ ดวงการเงิน ค่าใช้จ่ายจะเยอะมากไหมในเดือนนี้โอ้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้ คิดมาก่อนว่าจะต้องจ่าย มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายแบบ fix ค่าใช้จ่ายแบบค่า fix ของคุณอะคุณมีจ่ายอยู่แล้วในสิ้นเดือนแต่อะไรที่มันไม่ใช่ fix ของคุณเช่น เราไปเดินเที่ยวห้างแล้วอยู่เราไปเห็นของที่เราถูกใจเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อตัวนี้แล้วเราก็ซื้อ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 ส่วนใหญ่แล้วรายจ่ายมันจะมาแบบนั้นนะคะหรืออาจจะหมดไปแบบ อย่างที่บอกก็คือ เราเจอของ แล้วเราก็ซื้อปุ๊บเราถูกใจแล้วก็เอาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของที่แบบเราแบบคิดมานานแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อนะเก็บเงินเราจะไปซื้อแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นแต่เห็นปุ๊บแล้วคืออยากได้ปั๊บอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะ บางทีก็จะมีคนเอาปัญหาเดือดร้อนใจมาให้ก็มีด้วยเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะโอเคจบลงไปแล้วนะคะที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้แล้วก็ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบ๊ายบาย